ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ที่มีการขุดพบซากกระดูกวาฬอีกครั้งในพื้นที่อำแพง เพื่อหารือแนวทางที่จะเก็บรักษากระดูกชิ้นนี้ไว้ในสมุทรสาคร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
จำลองไว้ที่นี่ เพราะฉะนั้น
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 3 ธันวาคม 2563 นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์ผลยังส่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายชาทิพย์ตั้งกุลไพศาล รองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาคร ได้เดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการขุดพบกระดูกวาฬโบราณในตำบลอำแพง เพื่อหารือแนวทางที่จะเก็บรักษากระดูกชิ้นนี้ไว้ในสมุทรสาคร เพราะอยากให้เป็นสมบัติของคนสมุทรสาคร ต่อยอดไปสู่แหล่งเรียนรู้และการท่องเที่ยว แต่เบื้องต้นในตอนนี้ทางทีมผู้ขุดจะต้องนำกระดูกทุกส่วนขึ้นมาเพื่อเข้าเฝือก และขึ้นรูปให้เป็นโครงตามเดิม ซึ่งตอนนี้กระดูกชิ้นต่างๆ ก็ได้ถูกส่งไปประกอบที่พิพิธภัณฑ์ที่ปทุมธานีก่อน ส่วนเรื่องการเก็บรักษาและแสดงนั้นจะต้องมาปรึกษาหารือว่าจะต้องเก็บอย่างไร โดยตอนนี้ได้มองไว้ 3 ที่นั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์ที่สร้างไว้ที่ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีทรัพยากรป่าชายเลนที่ 2 สมุทรสาครตำบลบางยะแพรก อควาเรียมสมุทรสาคร และในเขตพื้นที่อำแพงหรือในบ้านแพ้ว โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดมองว่าที่อควาเรียมสมุทรสาครน่าจะเหมาะสมที่สุด เพราะตอนนี้ที่นั่นก็อยู่ระหว่างการปรับปรุง ถ้าหากเอากระดูกวาฬเข้าไปรวมอยู่ด้วย ก็น่าจะทำให้ความคืบหน้าเกิดขึ้นเร็ว มีสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้น แต่สุดท้ายก็ต้องหารือกันให้รอบด้าน เพราะการจะเก็บรักษาโครงกระดูกชิ้นนี้จะเก็บในห้องที่อากาศปกติไม่ได้โดยทางนางสาวพนิพาแซ่เทียน นักธรณีวิทยาชำนาญการ กองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชี้แจงว่า ห้องที่เก็บรักษากระดูกชิ้นนี้จะต้องควบคุมอุณหภูมิที่ 25 องศาเซลเซียส ส่วนขนาดนั้นก็จะต้องให้เหมาะสมกับขนาดของโครงกระดูกชิ้นนี้ค่ะ
ก็ผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ ค่อนข้างมากเลยนะมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ เตรียมความพร้อมมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ชาวบ้านเห็นพ้องต้องกัน หรือว่าจะไว้ที่อควาเรียมที่โคกขาม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ ก็กำลังหาเงินในเรื่องของการปรับปรุงอยู่ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าได้ตัวนี้มาแล้วมีหลายฝ่ายให้ความสนใจ ก็จะช่วยทำให้การปรับปรุงอควาเรียมเนี่ย ไปได้คืบหน้ามากยิ่งขึ้นหลายๆฝ่ายเนี่ยก็อยากจะให้ไว้ที่นี่แต่อย่าลืมว่าการไว้สถานที่สักแห่งหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแต่ เฉพาะอาคารอย่างเดียว หรือไม่ใช่เฉพาะโครงกระดูกของหรือฟอสซิลของบลูด้าอย่างเดียว มันต้องหมายถึงตัว เจ้าหน้าที่ควบคุมความน่าสนใจเรื่องอื่นๆถนนหนทางที่จะเข้ามา โอ้มันใช้ เงินงบประมาณมหาศาลนะ